ดูหู
โอ้เล่นม้าเล่นม้า
โอเคไหม
ยัง ขอขอไปโค้งๆตรงหญ้าพงตรงหญ้าตรงนู้น หญ้าตรงนู้นมันติดรถแล้วมันไม่สวย อ่าโค้งอย่างนั้นละค่ะโอเคจะได้ดูป่าป่านะ โอ้ย สวยงามเท่
งูเด้อ แล้วก็เติมสมัครเครื่องก้น
โอเคยัง
เดี๋ยวขอเช็คก่อนขอเช็คก่อน
เท่มากเลย
เท่มากเลยอ่ะ
นี่แหละ
แต่มันไม่เห็นหน้าไง ยังไม่ได้ช็อตหน้า ขอขอหน้านิดนึง
มันจะขี่มันเห็นหน้าได้ไง
เห็นเห็นมันมีจังหวะแบบเลี้ยวโค้งแล้วก็เบี่ยงเห็นโค้งหน้าว่าใครขี่
ไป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 
เดี๋ยวนะ ไม่ให้กลับมาวันนี้แสงยังไม่หมด
ดู ไอ้ไหลกับเพื่อนเลยทำเลยโทษเลยพุ่งหายหมดแล้ว
ละลายไขมันไป
ละลายไขมันด้วย
ตัวระนับ
เดือดบอลอะไรกิน
บารากี้ครั้งแรกรากี้ครั้งแรกสงสัยร่วมเลยนี่
รู้ไหม
ครั้งแรก
บอกไม้ไม่ได้ขี่อย่างนี้ไง
โอเค
จี้ว่าจี้เหมือนรู้เลย มันมันจะล้าล้าช่วงนี้เพราะมันเราใช้พลังเนี้ยหนีบ
ใช่มันขับรถวิบากอะไรอยู่วิบากมันเก็บตรงนี้หมดเลย
วิ่งวิ่งอีกนั่นนี่วิ่งอีกเครื่องเท่านี้เลย
จี้จะไปไม่ไม่แต่จอมว่าแต่ต้นเจียงไฟเลย ได้ลำรู้
ได้แล้ว โอ้ยลืมดูเลยเลนตกหญ้าเลย ดูท่าคนถ่ายก่อน ดูท่าคนถ่ายก่อน ได้ละเออนั่งอย่างนั้นไม่เห็นหัวนม นั่นแหละ ไปเลยครับ จบเกม อ้าวกลับ ขอบคุณค่ะ
บ้านสวน
ไปขอบคุณค่ะ
ไม่ไปไม่ไป
ไม่ยอมกลับไม่ยอมกลับเออ เดี๋ยวคอยตก
ไม่ไป
อัดวิดีโอเลยร้อยเดี๋ยวรอดูตกคุณนา
รอดูวิดีโอ
รอรอดูรอดู รอดูคาวบอยตกม้า
<laughs>
ฮะ
เต้แบบมา
พี่ฮอปกลับเถอะ
ต้นจังลับต้นจังลับ
อะไร
ต้นจังลับ
แดดมันสะท้อนหมวก โอ้แสงกำลัง
กลัวมอไซค์มั้ย
แสง
เมาสมเนียง
โอ้ แสงสวยมากต้น
ตอนเย็นๆมันจะ
ใช่ใช่แล้วก็
บรรยากาศ
แรง
ไม่กลัวนะมอไซค์
ไม่อยากกลับแล้ว
รถอัดวิดีโอไว้เลย
ดูว่ามัน
ไป
เออ
สายตาไม่เต็มมิด
พี่ฮอปครับขอบคุณมากครับไปขอบคุณมากไปเร็วงานจบแล้วเร็ว
มันตื่นนะมันตื่น ไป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 กลับบ้านกลับบ้านได้ละกลับบ้านกลับบ้านไป
งานจบแล้วครับ
ไม่ยอมเดินถอยเอาก็ได้ปะ ไม่เดินก็ถอยเอา มันไม่ยอมเดินไง เดินก็ถอยหลังเอาอ่าไป ไป ไม่ไปอีก
ไปติดใจไหม
เหมือนรู้โอ้ยชอบเป็นนายแบบ
สงสัยติดใจอยากเข้ากล้อง
เออชอบเป็นนายแบบ
ถอยเอา
ติดใจแล้วนี่
เท่ไหมล่ะที่นี่ มาถอย
เอา ระวังครู เดี๋ยวพี่คุณระวังตก อย่าบอกว่าไม่ไปอีกนะ ครับ มาไม่ยอมกลับบ้าน
โอ้เยี่ยม ไป
bye bye ครับเก่งมาก
บ๊ายบายครับ ไม่ไปจริงๆเลย
มาไม่ยอมกลับบ้านแล้ว
ไม่ไปไม่ไป ติดใจติดใจอย่าเข้ากล้อง
พี่ฮอปชอบเป็นพระเอกเหรอลูกชอบเป็นพระเอก เอ็ม วีเหรอครับ กลับนะ
รับตัวมันมากเกินไป
ค้างท่านี้ไว้หน่อยได้ไหมคะอันนี้มันเท่มากเลยท่านี้แหละเออนี่แหละเห็นสเปอร์เห็นอะไรด้วยนี่แหละ
ท่าไหน
อ๋อ เฮ้ย นั่นแหละแจ่ม จบ
ได้ยัง
ได้ละ
โอ้โห
ครับครับครับมามา
ไม่ไปอีก
โอเค
ไม่ไปอีก
อ่าพี่โฮปพี่โฮปพี่โฮป bye bye ขอบคุณครับก่อนมามาพี่อยากขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กลับบ้านนะจบแล้วจบแล้ว
เสร็จไม่ยังยังไม่อยากกลับติดใจ ติดใจนางเอก ไม่ยอมกลับเลย
มานานา
เอานางเอกมาส่งพี่โฮปหน่อย
มานานา
ไป
ต้องหลายๆเทคมากนี่
ไป ไม่ยอมกลับจริงนะ
พี่โฮป พี่กุล พี่กุลเขาถ่ายช็อตย้อนแสงให้หน่อยได้ไหมคะ ขอรบกวนเวลา ขนพี่โฮปมันโดนแสง ทำได้ไหม ขนข้างบนนั่นแหละเราไม่ต้อง
ไม่เป็นไร
ขอย้อนแสง โอ้ยสวยมากสวยมากมัน มันพองมันพองโอเคเลย พี่คุณขามือถึงหัวนมเลยเอาจริง ให้ให้อ่าประมาณนั้นนะคะพี่โฮปแค่นั้นนี่พี่โฮปนั้นนี่ โอเคจะได้โพสภาพได้ เยอะไปค่ะพี่คุณ กว้างไปอ่ะประมาณอ่า
อะไรอ่า
ให้ให้ตรงเนี้ยมันขึ้นมาค่ะอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็สบายสบาย ค่ะ อุ้ยมี rim light นี่ถ้ามันช็อตเนี่ยตายไปแล้ว อุ้ย พี่คุณดูอ่ะ
ได้ไหม
อุ้ยอยากให้ดู นะ ดูอยากให้ดู ต้องระยะไหน
อืมใช่สวยมากเลยภาพนี้อ่าสวย